พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter 16.
นี่คือ Mac and Cheese อย่างง่ายนะครับ เอาใจคนที่ชอบทานชีส เพราะว่าสูตรนี้ครับมากับชีสถึง 3 ตัวครับ เชดด้ามอสซาเรลล่า และก็พาร์มาซานนะครับ วิธีในการขึ้นซอสง่ายดายมากครับ เพราะว่าเรามีตัวช่วยก็คือซอสคาโบนาร่าของ Agnesi ครับสำหรับตัวเส้นเราใช้ชิฟเฟอรี่ริกาติไปทำกันเลยครับเริ่มจากการต้มเส้นก่อนนะครับ ในน้ำต้มเส้นใส่เกลือด้วยครับ ปกติแล้วเส้นชิฟเฟอรี่ริกาติหรือเจ้ามักกะโรนีเนี่ยนะครับนี่นะฮะหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ ถ้าเราดูเวลาในการต้มนะครับ normal หมายถึงนุ่มๆเลย 9 นาทีนะครับ แล้วก็ al dente อยู่ที่ 7 นาทีนะครับ แต่พลจะต้มแค่เพียง 5 นาทีเท่านั้นครับ เนื่องจากว่าหลังจากเราต้มแล้วนะครับ เราต้องไปคลุกเคล้ากับซอสแล้วเข้าอบอีก เราจึงต้มไว้ให้ under เล็กน้อยนะครับ เอาละครับ น้ำของพลเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เส้นลงไปต้มได้เลยครับ ในระหว่างที่เราต้มเส้นนะครับ เกล็ดขนมปังนะครับ ใส่เนยละลายครับปรุงรสด้วยเกลือ ส่วนนี้เราจะใช้เป็นท็อปปิ้งนะครับ เพิ่มความกรุบกรอบให้กับตัว mac and cheese ของเรานะครับ หลังจากนั้นพายางครับคลุกเคล้าให้เนยกระจายทั่วๆนะครับ ง่ายๆเท่านี้เลยครับ ในส่วนของซอสนะครับ ปกติเวลาที่เราทำชีสซอสนะครับ เราต้องละลายเนย แล้วก็ใส่แป้งลงไปผัด แล้วค่อยๆใส่นมนะครับ ให้เขามีความข้นขึ้น แต่วันนี้ในครัวของพลมีซอสตัวนี้ติดอยู่ในครัวอยู่แล้วนะครับ ซอสคาโบนาร่าของแอ n เนซี่เขาจะมีเนื้อเห็ดเล็กๆด้วยนะครับ ซอสตัวนี้รสชาติกลมกล่อมเราไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับ พลจะใช้ซอสตัวนี้ในการขึ้นชีสซอสของเราครับ เราใช้อยู่ที่ 150 กรัมนะครับ เพิ่มเติมด้วยส่วนประกอบของวิปปิ้งครีมผสมให้เข้ากันแล้วก็เตรียมไว้ครับ เอาละครับ 5 นาทีแล้ว 5 นาทีนี่ยังไม่ใช่เวลา al dente นะครับ al dente ต้อง 7 แต่เนื่องจากว่าเรานำไปอบต่อนะครับ ดังนั้นสุกแค่ประมาณหนึ่งพอแล้วครับ ใส่เส้นร้อนๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เคาะๆนิดหนึ่งนะครับต่อมานะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเชดดาร์ชีสนะครับ มอสซาเรลล่าครับ พาร์มิซานครับ คลุกเคล้าทุกอย่างนะครับ กับเส้นที่ยังร้อนๆอยู่นะครับ ตัวซอสของเราเนี่ยครับอยู่ที่อุณหภูมิห้อง เส้นของเราที่ยังร้อนๆอยู่ใช่ไหมครับ เวลาเจอกับซอสที่อยู่ที่อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิก็จะ drop ลง เพราะว่าเราต้องการไปให้เขาร้อนอีกทีในเตาอบนะครับเอาละครับ เราใส่ส่วนประกอบทั้งหมดลงในถาดอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถเข้าเตาอบได้วันนี้พลใส่เป็นเหมือนกระทะร้อนนะครับ เพื่อช่วยรักษาความร้อนนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Presentation ให้สวยงามนะครับ สูตรนี้พลแนะนำครับปริมาณนี้นะครับ รับประทานกันได้ 2 คนอย่างสบายๆถ้าเผื่อทานไม่จุนะครับ ก็แนะนำว่า 3 คนก็ยังได้นะครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ โรยลงไปเลยครับทั่วๆ นำเข้าอบนะครับ พลใช้ไฟอยู่ที่ 200 องศาเซลเซียส 10 นาทีครับ ข้อดีของการเสิร์ฟในกระทะร้อนนะครับ ก็จะช่วยรักษาความร้อนให้ร้อนนานนั่นเองนะครับ ก็จะยืดยืดหน่อยนะครับ Mac and Cheese แบบง่ายๆ Easy Mac and Cheese วิธีการทำง่ายๆ รสชาติล้ำลึกมากทีเดียว ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ